ลาฟังพระสัทธรรมมาถึงครบแล้ว พวกข้าพเจ้าปรารถนา ฟังพระธรรมเทศนา ของพระจอมมุนี ขอโปรดเมตตาอนุเคราะห์แสดงพระธรรมเทศนา ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายรับฟังด้วยเถิด
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอถวายความเคารพแด่พระอาจารย์มหาสมโภช สุเมโธ ขออนุญาตพระเถรานุเถระเพื่อสาธารณทุกท่านกล่าวตามพระวินัย ขอเชิญคุณโยมนั่งตามสบาย ก็วันนี้เป็นวาระอาตมาที่ได้มาน้อมนำธรรมะมาบอกกล่าวคุณโยม ก็ จากอาทิตย์ที่แล้วมาอาทิตย์นี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายโยมก็ติดที่ศีล ศีลอุโบสถในข้อที่เจ็ด ก็มาตัว สุดท้ายอาตมาขอร่วมกันเพราะว่ามันความหมายหรือสิ่งที่เขาให้ละเว้นเนี่ยอย่างเดียวกันก็คือธารณะมัณฑะนะวิภูสะนัฏฐานา ก็คือการ งดเว้นจากเครื่องประดับ อะไรคือเครื่องประดับโยม สร้อยคอ ติ่งหู แว่นตา แหวน กำไล กีบหนีบผม เข็มขัด สิ่งเหล่านี้โยมเป็นเครื่องประดับในร่างกายของเราทำให้เราดู ดี ดู มีเขาเรียกว่า ดูดี แล้วก็ทำให้เรายึดติดหรือหลงติดกับมัน โยมเคยสังเกตไหมว่า เข็มขัดเนี่ย บางทีบางอย่างราคามันไม่ได้แค่ร้อยสองร้อยนะ ราคาเป็นหมื่นมันก็มี เป็นแสนก็มี แล้วบางชนิดหรือยี่ห้อบางชนิดโยมก็ไปเบียดเบียน หรือไป ทำลายสัตว์ก็คือการที่เขาเลี้ยงสัตว์ขึ้นมา ยกตัวอย่างง่ายๆโยม จระเข้ งู เขาเอาของ เขาเลี้ยงทำไมโยม เอาหนัง เอาหนังมันมา ทำเป็นกระเป๋า ทำเป็นเข็มขัด ทำเป็นรองเท้า ก็คือสิ่งเหล่านี้เบียดเบียน แล้วคนเราเนี่ยโยม ก็มีจิตใจที่ เขาเรียกว่าขุ่นมัว ก็ ชอบ โลภะอยากจะได้ ก็ซื้อโยม ก็ซื้อ เห็นว่าสวยเห็นถูกใจก็ชอบกัน สิ่งเหล่านี้โยม พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เว้น เพราะเราเป็น อ่า ถ้าผู้บวช อ่า ศีลอุโบสถเนี่ยโยมจะเป็นเนคขมะคือการออกจากกามเนี่ย ก็คือจะไม่ยึดติดใน โลกุตระคือโลก โลกแห่ง เอ่อ โลกโลกิยะ ไม่ติดในโลกิยะ ก็คือการที่ติดอยู่ในกาม กามคุณทั้งหลายโยม รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อาตมาก็ขอสรุปที่อาตมาได้พูดมาในศีลข้อเจ็ดเลยแล้วกันว่า โยมศีลข้อเจ็ดเนี่ย เป็นศีลที่พระองค์ทรงงดเว้นไม่ให้เราไป เกี่ยวข้องกับกามไม่ว่าจะเป็นการดู ดูรูป ก็ดูภาพยนตร์ ดู สื่อต่างๆก็สมัยนี้ก็ YouTube ฟัง ไม่ได้ฟังธรรมะ โยมฟังละสิ่งที่ เป็นกามคุณไม่ว่าจะเสียง เพลง บางคนก็ชอบนะเสียงพอได้ยินเสียงเพลงก็เต้น เสียงเพลง เสียงนินทา เสียง อะไรที่มันถูกใจอย่างเช่นอย่างผู้ชายเนี่ยก็เสียงสตรีคำมันหวาน มันไม่ใช่ทางที่จะพ้นทุกข์นะตัวเนี้ย แล้วก็ตัวที่สามก็คือกลิ่น ก็พระพุทธองค์ก็มีตัวมาลาคือดอกไม้ให้เว้นไว้โยมสีสันต่างๆให้เราไปยึดติดกับกลิ่นน้ำหอมบ้างดอกไม้บ้าง และอย่าง อ่าแล้วก็มารสก็คือการรับรสอาหารตัวเนี้ย ก็จะเป็นทางโภชนะคือการกิน ไม่ให้ยึดติดในรสชาติอาหารจนเกินไป และอย่างสุดท้ายโยมก็โผฏฐัพพะก็คือกาย ก็ไม่ให้เรายึดติดกันในเครื่องประดับเครื่องตกแต่ง บางสิ่งบางอย่างมันทำให้เราทุกข์นะ เจาะหูบ้าง อาตมาก็เคยเจาะนะโยมเจ็บไหมตอนแรกๆก็เจ็บนะแต่ทนได้ทนได้เพื่อความเท่ แต่โยมพอมันโตขึ้นมาเรื่อยๆโยม โตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆความคิดเรามันเริ่มเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป จากสิ่งที่ เราทำเด็กๆเนี่ยพอเราโตขึ้นมาเนี่ย มุมมองของเราก็จะมองว่าสิ่งที่เราไปทำตรงไปตอนนั้นน่ะ มันไร้สาระ แต่พอเรามานึกย้อนตอนเด็กๆไว้ว่า ด้วยอารมณ์ตรงนั้นโยมความว่าโลภะเนี่ยนะหรือกิเลสเนี่ยนะ มันอยู่ในจิตใจของเราหรือตัณหาเนี่ย โอ้โหโยม เยอะนะ เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งภายนอกที่มารุมเร้าไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างโฆษณาสินค้าหรือ โปสเตอร์แผ่นต่างๆหรือภายในตัวเราก็คือ อารมณ์ตรงนั้นคือความอยากได้อยากจะมีอยากจะมีเหมือนคนอื่นเขาความริษยามันมีหมดโยม ก็ถ้าผู้ ปฏิบัติเนี่ยเขาก็จะไม่ ใช้เนคขมมะเพื่อจะออกจาก กามคุณตรงนี้เพื่อไม่ให้มันไปยึดติดมันเพื่อให้ไม่ให้เราหลงอยู่ในโลกิยะและคือโลกโลกแห่งกามคุณนั่นเองก็สุดท้ายนี้อาตมาภาพผู้ขอคุณโยมนั้นมีความสุขความเจริญขอให้สิ่งใดสมปรารถนาขอให้พุทธังปกป้องธรรมังรักษาสังฆังแคล้วคลาดทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ